วิธีตั้งเข็ม GMT ของ GMT Master นะครับ อันดับแรกเลย unscrew ก่อนครับ แล้วหมุนเข็มให้ GMT มาอยู่ตรงกลางครับ เที่ยงคืน แล้วก็เข็มชั่วโมงให้โดดมาที่เที่ยงคืนเหมือนกัน คราวนี้เรามาเช็คเวลาครับ ตอนนี้เวลา GMT อยู่ที่ 8:39 นะครับ เราก็จะไปที่เอาเข็ม GMT ไปก่อนที่ 8 ถึง 9 ก็คือดึงเม็ดมะยมสุดนะครับ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ จนถึง 8 ถึง 9 ตอนนี้ 8:39 นะครับ เวลา London 8:39 ปุ๊บ ต่อมาเราจะมาเช็คเวลาท้องถิ่นนะครับ ก็คือเวลาประเทศไทยก็คือ 4 โมง 3 โมง 3 โมง 40 3 โมง 40 นาที แล้วก็หมุนล็อกเดียว ปรับเข็มกระโดดมา ไปที่ 3 โมง 40 นาที แค่นี้เองครับ แค่นี้เราก็ตั้งเข็ม GMT ไว้ที่เวลาบวก 0 และนี่คือเวลาท้องถิ่นบวก 7 ของเรา